เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเออให้เราถ่ายรูปก่อน
ใช่เด้
อ่ะโคตรดีว่ะ
เออจังสั้นได้ไหมเฮ็ดคือคนพิษกันนี่ค่ะ มีคนละแก่
ชิบะจะโดนกับผมอ่ะ
โอ้ แม่ละมาหัน คาบ คาบแล้ว
อย่าได้อย่าได้
อืม เสื่องตอนนั่นนี่นะเห็นแต่ตัวคน มาเด้อมาเด้อไอล่าเด้อไอตู้พร้อม
มามาที่หลังได้จับมัน
ป้าแซ่บใช่ปะ
แนวใส่ต้องอยู่ใส่
กรอบแล้วปะ
เอาแต่เครื่อง
โอ้เอาเครื่องนี้ก่อนเครื่องนั้นอุ้ย
เออแล้วมากินมื้ออื่น
แซ่บ
เอาขึ้นมา
หัวมันยังประกอบจัดการตื้ม
ไปหาแนวมาใส่เดี๋ยว
โอ้แซ่บแซ่บเขียงเลยค่ะ ตายเอาเขียงมาตาย
อยากให้คนจับมา โจรก็ลักก็ได้เนาะอันนี้เนาะ เพราะมันมัดมัดไว้
มาดีไป
เก็บหัวก็ได้นะ
ที่หมุนเลย
ไปซอกหามันพัดจับนี่แล้วมันจับตัดไงมันทอดมือมัน
หัวมันยังประกอบยังหัว
บอแล้วจึงหัวมันตื่น
โอ้ยกินก้นมันก่อน
หัวแถวนี้กรอบ
แซ่บแซ่บ
นี่นี่เอาออกมาเลย
ทาปลาแดกป่ะ ทาปลาแดกป่ะแซ่บแบบ
มีประเด็นไหมเนี่ย
ยับออกลูกยับออก
ปากปาก
สมพร้อมนัวปลาแดก ทาปลาแดกขอ แซ่บ เข้าเลยค่ะ เข้ามาเผื่อมีผู้อยากเข้า ไปนะ อยู่คนละแก่ละมุมยังก็คนผิดกันเว้ย มา บังเสือน้อยสองตัว เสือน้อยสองตัว เฮ้เฮ้มือเปื้อนออกมา
เฮ็ดแม่ไอ้ก้าม
ออกมาลูกออกมา พรุ่งนี้บอกเขา จับเลยแห้งๆ
โอ้ยมายืนเฝ้าอยู่มาเจียวข้ามหัวอยู่นี่
เดี๋ยวมีหลักฐาน
โอ้ลูกเอาจานมาใส่
หิวข้าวเด็กน้อยหิวข้าวทุกคน
มันมันจะฟ้องใส่น้ำมันร้อน
ป้าหอมห่วยห่วย
ระวังร้อนเด้อ
ยุโอ้โอ้ยอย่าให้มันดิ้นเลย เข้าอยู่อ่ะมีดค่ะ เอามือใส่ดู บ้าเสียงบ่คักปานไหนนะ
กบเลย
ป้าดเอาเกือบเหี่ย เสียดายตอน
คุบกันเลย ยามันเหี่ยว
อืม แก้วบ่ต้อง
ฮ้อน
ป้าด แซ่บแท้
ใช่ปะ
อืม
ใส่เลือดปะ เด้ เสนอเสนอตัว มาเด้อมาเด้อ
ยังใกล้แล้วซับหูมาแล้ว ตาดนัว ใส่ปลาแดกแล้วเรื่องมันบอกคักๆอืม
ทาประเดี๋ยวก่อน
ไม่ต้องเจียวเลยนะ
เด้อกินหมูกินหมู ปิ้นหมูกิน
น้ำก้อน น้ำแซ่มือ
เด้น้ำก้อนอยู่ในถัง
ข้าวซับ ถังน้ำก้อนข้าวซับหมูอยู่
โอ้ยเมื่อไหร่
ทางน้ำก้อนซับหมูหรือว่าคนซับหมู
ถังน้ำก้อนข้าวซับหมูอยู่ ว่าเป็นคนได้ซับนะ
ลำอยู่
มื้อนี้น้องเขามากินเบียร์เมื่อย
บ้าด้วย
โดยตรง
ไปเด้อ
โอ้ย เข้าใจแต่คนอื่นพูดนะเขาเบิ่งอยู่ในกลุ่มเฮามันบางคนเนาะอันนี้กูก็เว้าซื่อดอก
เพลงก็ให้
บางคนเขาก็เบิ่งเขาบ่เข้าใจเฮานะเขาเว้า
เอาน้ำมาปลาร้า
ใช่เว้าห่วงแท้อันนั้นบอกเขามักเย้ยเขา เข้ามานะ
เป็นอย่าง
คือเฮานี่เข้าใจกันแล้วคือ เข้าใจ
เออไปปาดบักโมเดี๋ยวเอ้ยเอาหมูไป เอาได้กินไปตั้งตัวแล้วเด้อเดี๋ยวเอาติ๊บข้าวไป
แกเฮ็ดแม่บอกออกจากนี้
ฮะเฮ้ยบอกในได้ซีแลนด์ละบ่หัน <laughs> ซีแลนด์ละบอกบอกในได้
น้ำก้อนมาขันเวลา
เออ
อย่าเอาใช่ไหม
<laughs> ต้องไปกินข้าวกับตู้เฒ่าเด้อต้องดูเด้อ มาเด้อพยากบ้านเขาเอง อันนี้ก็ไม้ต่างประเทศ <laughs> รักเด้อจานนี้ เสิร์ฟผู้ใหญ่บ้านกับแม่ผู้ใหญ่บ้านต้องอิ่มก่อน มาแล้ว มาเสิร์ฟผู้ใหญ่บ้านก่อน
มาเสิร์ฟแม่บ้านก่อน แม่บ้านมาเต็งมะขามให้กินแน่นอนค่ะ
นะโอ้สุดแสนที่จะสบาย ป้าบน บางขลับ
แม่บ้านกินได้ทีไหน
บางขลับบ้างไง อัปปดิษเอามาต้อนแล้วมาแซบแซบแซบอีหลีหอมหอม เดี๋ยวติ๊บข้าวกับแจวมา เอาพระเจ้ารุ่นเนาะ เฮ็ดจังไหนก็ได้นะบ้านเฮา พันหน้าจนว่าใหญ่ใหญ่ใหญ่ ยำเครื่องในหมู ปิ้นหมู
เอาติ๊บข่าวก่อน
โดยกับแจ่วส้มแจ่วส้ม พอเดี๋ยวซัน ไปเอิ้นตู้เท้ามากินข้าวไปลูกนะ ตัวนี้บ่ได้ย้ำตัวนี้พอกินกับแจ่วส้ม เอายำเพิ่มบอกแซ่บๆเด้ ยำเครื่องในหมู ฝีมือหนูเอง ติ๊บข้าวเลย ตัวใหญ่คักแท้ มาเด้อพยากน้ำยำเครื่องในหมู ปิ้นหมู มื้อนี้กินหมู มื้ออื่นกินอย่างบ่ฮู้เรื่องมื้อเช้านี้ต้มเอียน โตบักใหญ่ ไอ้เคยไปเอา ไปเอาเอียนตัวบักใหญ่มื้อเช้านี้มื้อแลงกินหมู
มื้อกินแบ้
มื้ออื่นกินแบ้จานโลด บ้านเฮาจานโลด จานโลดเอื้อใจ <laughs> เอื้อหรืออ้ายกับผู้เรื่อง <laughs> อันนี้กับมิสเซินโฮม เมาแล้วป่ะนี่เมาแล้วป่ะ
โอ้ยจะเป็นลูกหลวง
ฮะ
จานหนึ่งสองจาน
สองจานอ่ะพอแล้วยืดเทิงพอแล้ว
เอาจะโปรก็มีเสือทำนี่
กล้องเอากล้องเราวนมันลายบอลได้ใต้ เอาละว่า เอาไปใส่ละกำลังที่ทายหมูย้ำได้หมูหาย ไล่อยู่ไล่อยู่ อ้าว อุ้ยเจอันบักแซ่บๆซิมก่อน ฮะ ฮะ อันไหนพูดได้เอี้ย จนบ้ง โอ้เออวันมาบ่ทันดอก
อ้าวนี่ก็เลยย้อนนี่
อันไหนลูกกินข้าวกับตู้เฒ่าเด้อ เดี๋ยวไปกินนำกันเด้อกินข้าวนำกันเด้อ คนฮู้เด้อ จอกไผ่เป็นของไผ่
เอาจอกร้านคันดิสัน
มาดู ตอนนี้ลงละเห็นแต่เขาเอาเอี่ยงหมายไว้ผักบง ฮะ
อ้าว ฝ่ายซ้ายคือคนหยิบเบียร์
ห้องแม่ห้องแม่
เพลงเอียงละปะเนี่ย
เพลงอันหยังก่อนเพลงหยัง
ร้องไม่ไปร้องได้ กินแล้ววะตัว ไปเล่นอยู่บ้าน
กล้าไปกิน
เปิดพัดลมบ่ฮ้อนเลย เออเตี้ยคือบ่มาปะเนี่ย แม่งละ เอาเฮ็ดอย่างกันสองคนมา ไม่อย่างลูกบลินบลินเอาเมียนโอเคบลิน พี่พี่ดึงเหรอ ญาติญาติญาติน้องไหม บ้านนี้มันบักมันคือตุ้ยอะมัน
เอาเบิร์ดบอกเบิร์ดบอก
หน่วยเสิร์ฟเลยมาเลย
เอาที่ไหน ไม่ไม่
ไปอย่าเย็บตอนยัง
<laughs>
แซ่บป่ะนี่แซ่บ หน่วยมอมหมูนะนะ ไม่ได้หรอก ฮะ
เอาตายหรอกเอาตาย ลองแบบคนละครึ่ง
กำลัง ร้องมาเมย์
คนเบิ่งต้องมาสามพัน สบายดีสามพันคน
อันนั้นงานมอมคนอื่นแล้วถนัด หาว่า ฮะ ฉันลายเด้อ มากอายลายเด้อ ขอเบอร์แรกลายอยากถามอายว่าอายมีเมียไปถ้ายังบ่มีน้องสิจีบเอา เอาเบาบอกมือบายบายคุยกันเด้อ ฉันลายเด้อ มากอายลายเด้อ หัวจนแค่ได้ยินเสียงเมีย ใจของน้องเป็นของอายแล้วอยากเป็นคู่ครองกับอายนั้นบ่คลาดแคล
เอาสอนเอาทางนั้นเด้อทางนั้นเด้อโอเคโอเค
โอ้โอ้
นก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 
โอ้โอ้ โอ้ ยมักอายหลายเด้อ
ร้านเนาะ
อันไหนก็ มาเด้อมาเด้อ มื้อนี้ไอ้ไงเขาเลี้ยงหมูปิ้น
บ่ให้ลูกบ่ให้มีดลูก
โตบักไง
มาเอานี่นะแม่ไหม
ขอบใจขอบใจเนาะ ปลาว่าอะไรมา
มาหาพอรันมาหาพอรันไหมแม่
เพลงเหี่ยวเลย หลานก็ยังร้องเพลงนำมึงติละ
เดี๋ยวเอากล่อง
บางนี้นะบ้านนี้มวนบ่ธรรมดา โอ้เรื่อง แม่ก็ตื่นเสียงลูก เอาเป็นยังล่ะ เอา
เอาเห็นคนนึงไหม
น้ำก้อนใช่ไหม
โอ้โอ้
ตายตายตาย
เออเอออ่ะก็ไปจ้ะพี่พี่จอกเจ้าโอเค
อ่ะโอ้เป็นนางแวว
ของน้องสะพายเอา
เอาเอาหลานหลาน
โอ้ยคันค่อยไปอเมริกาพวกเจ้าสิบ่ขึ้นฮอดข่อยพวก
บัว
ได้
โอ้
เดี๋ยว
ยังอยู่สามพันคือเก่าอ่ะ
อะยังกะ
สามพันคือเก่าเนาะ
ยังอยู่สามพันคือเรา
มานะสามพันคือเก่า
อันก็สบายดีสามพันคน
สบายดีสามพันคนคือเก่าสามหมื่น
ป้าดังปะทัวดังระเบิดระเบ้อ
เศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่ต้องอยู่ลำบาก
ข้าวยากมากแพงเงินทองไม่พอใช้
ภายนอก
เลือมองกันที่ภายในมองกันที่ใจมองให้ถึงข้างในหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดแต่ชีวิตตอนนี้
เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความ
ในหัวใจฉันปีก่อนสี่พันคนแล้ว
โอ้ขึ้นมาหาสี่หมื่นคน
ทำไม
กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์
บอสแสกันตอนนี้เมาแล้วไอเพิ่นเนาะ
เอาอย่างลูกได้แล้วบอกได้แล้วไปไปเล่นอยู่พุ่นมานี่ไปเล่นน้ำเบอร์ซ่ามานี่นะโอ้ยเปิดรถ
จีคอมันหมูปินแล้ว
ไม่อยากไม่อยาก
ดูสองคนหัวสับกัน
เออพันก็
นี่ก็บาลำซิ่งมันนั่นเลย เห็นอยู่ แต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันตีป่วน คุณหญิงแม่กลับมา
เจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไร เธอ
จะรับได้ไหมวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือเศรษฐกิจไม่ดีบ้านที่นั้นอยู่ลำบากข้าวยากมากแพงเงินทองไม่พอใช้ ภายนอกหรือมองกันที่ภายในโปรดมองกันที่ใจมองให้ถึงข้างใน
ตายละลา
หัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันปีโอ ที่หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจ
เอาเบอร์แทงกันปูสอง
ให้เธอไปจนหมด
ยังหัวไปยังหัวไป
โปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันปีโอ
สบายเนาะปิ้งอยู่ข้างๆเลย
อย่าลืมเลิกกระดูกเส้นนี้นะเด้อ
ไหน
เอามาให้ดีๆเอาค่ะ
กาดเป็นอย่างละลูก
ผู้สาวน้อย
มันทางป่าน้องเลยเนาะ แม่เหรอ
เอาละล่ะดีเจ เพลงมีอีกละ
ผู้ใดอ้วนอยู่นี่
หาคอย
บริอ้วนมันตุ้ย
บอกผู้ใดตุ้ยซะนะ
คอย
บอกเฮ้ย
อ้วก
คนนี้ตุ้ยหมุนเลย
มา
กินไม่ได้น้ำมัน
เอาสิปินสิปินคอยต่อเลยหมอ
น้ำมันหลายกินไม่ได้หรอก
ที่เธอยิ้มฉันสดใส
โลก ไหน
มกยังละประเดี๋ยว
ก็ให้เพลงขึ้นก่อนเห็นว่ากันไหน
มามาเพลงมันวันขึ้นตรงไหมล่ะ
หกหมื่น ขึ้นมาหกหมื่นละ มือนี่เพื่อนคอยเธอไปกับไฟคอยลงลงหาหอยหาเห็ด และหาปลา ที่สนอยู่จอกแล้วล่ะ
โอ้ยกุหลาบ
เอา
ไม้อย่างเงี้ยนะ เอาอีอย่างไม้นะตั๊กแตน
ขาอ่อนขาอ่อน <laughs> ขาอ่อน โอ้ฮอดอีกแล้วนี่ ฮอดรอบๆ อ่ะยกยกเด้อ
เอาไปฝาก ไปหน้า แต่ว่าเอาตักแตนมา
ใส่ตักแตนอยู่ใส่
อยู่จอกละล่ะ
อ่ะตีนหมูนะลงมา <laughs> ตัวนั้นเขาอันขาอ่อนขาอ่อน ไอ้ยายใจดีเขามาเลี้ยงเรานะยกยกเด้อ ยกเด้อแจนั้นยกยก
เอาเอาเอาท่านนายกเลยนะ
อืม ไปยก ยกเด้อยกเด้อ